เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถ สวยๆราคาถูกๆเช่นเคย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท Honda City ครับบอดี้เดิมบ้างไม่มีชนหนักบอดี้สวย สีสันก็มีริ้วรอยกันบ้างครับแต่โดยรวมยังโอเค ครับ ยังเงางามนะครับยังเงาบางๆส่วนมากเป็นที่กันชนหน้ากันชนหลังครับสำหรับสี เนี่ยตะเข็บซอกมุมเดิมๆหน้าเดิมหลังเดิมคันเดิมครับไม่มีชนหนักรถบ้านมือเดียวเลยทีเดียวครับมือเดียวป้ายแดง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทไปขับใช้งานคุ้มๆเดินทางไกลได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ก่อนเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าซื้อประจำฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับกรกฎาคมหกเจ็ดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานห้องโดยสารสะอาดหน้าปัดเลนไมล์ใช้ได้ครบระบบไฟติดครบทุกจุดช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังหน้าปัดเลนไมล์ใช้ได้ครบเลย ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝนนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบพิกัดดูรถอยู่อยุธยาสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ